จอดให้กำลังใจ เป็นเพื่อนกันทั้งคืน สามสี่ท่านมีสี่ท่านเนี่ยมีคุณโยมไม้คุณโยมแม่บุญเพ็งคุณโยมลูกนอนที่เราจำได้เพราะว่าเราไม่รู้หรอก เพราะว่าถ้าเราไลฟ์เราเขาเรียกว่าไลฟ์เก็บชั่วโมงคือบ้านสามอ่ะ คือเพื่อนมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปหรอกส่วนใหญ่ เพราะอะไร เราจะไปทีหลังตอนที่มันผ่านแล้วตอนนี้เหลือแค่ สองพัน เศษๆเอง สองพัน กว่าชั่วโมงนะไม่เศษๆหรอกเพราะมันเยอะเหมือนกันแหละ สองพัน ชั่วโมงเนี่ย มันก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะ นะเพราะว่าเรามีเวลาหลายเราต้องทำ ช็อตอ่ะสองช่องเราต้องปล่อยเราดูแลแทนดูแลช่วยแม่ด้วย ของแม่ปล่อยคลิปไปเมื่อวานที่มีแค่ สี่ชั่วโมง มันต้องอย่างน้อยคือเราเคยปล่อยเก้าคลิปเราต้องหาสิบแปดคลิปต่อวันสองช่อง แต่ช่องช่องช่องสามเนี่ย คือเราจะปล่อยช็อตวันหนึ่งอ่ะ หรือสองวันช็อตทีสองวันช็อตที อ่ะ โดยที่เราจะมี เขาเรียกว่าอะไร คิว อาร์ code อ่า เออ เหรียญไม่ขึ้น อ๋อไอ้ที่เราจะพูดให้ฟังเหรียญมันไม่ได้ขึ้นทุกวันนะ เขาแจ้งเมลมาบอกเราแล้วเขาปรับระบบใหม่ เขาจะคิดให้สองวันทีสองวันที หนังสั้น เราใช้หนังสั้นถ้าเกิดเราใช้หนังสั้นเราก็ใช้เสียงกระแส แล้วก็หาอัตลักษณ์ของเรา อ่า นั่นแหละ อืม นะ หนังสั้นทั้งนั้นแหละที่ทำให้เรามีรายได้ จริงนะ เพราะยอดวิวของเราเนี่ย ห้าแสนสองแสนหนึ่งแสนห้าหมื่นอย่างเงี้ย มาจากหนังสั้นของเราส่วนใหญ่ก็ จะเป็นพระคาถาแล้วก็จะเป็นเรื่องบันเทิงกับเรื่อง อ่าเสียงกระแส อ่าแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ ส่วนใหญ่ที่เป็นพระคาถานะที่ของเราเนี่ย โอ้โหสามสิบคลิปเลยเหรอ ของเราไม่ไหวหรอกแค่สิบคลิปเนี่ยก็ไม่ไหวแล้ว นะ สิบถึงสิบโหขนาดนั้นนะ มีตติ้งนี่นะ สิบถึงสิบสี่คลิปโหไม่ไหวแล้วคุณลูกนอน ของเราก็เดือนนี้ได้เท่าไหร่นะสี่ร้อยสี่สิบกว่าเหรียญเนาะ ประมาณนั้นนะ สามพัน สี่พัน ก็ไม่ไหวแล้ว คือถ้าเกิดว่าเราจะ เราจะทำจริงๆ ถ้าเราจะทำจริงๆ มันก็ได้เงินนะ เราต้องตั้งใจทำ พี่ยูเขาชอบคนขัน ขยัน ขันแข็ง ขยันขันแข็งนะ วันนี้เราได้แค่รวมสองช่องเราได้แค่ สี่เหรียญ อ่า สี่เหรียญ ใช่ ทำได้จริงๆแหละคุณโยมลูกหนอน หนังสั้นเลี้ยงชีวิตเลี้ยงชีพเรา พี่ยูเขาชอบคนขยันไม่ใช่ว่า ทุกวันนี้คนสังเกตดูไหมว่าคนชอบอ่ะ เออ คุณโยมลูกหนอนได้ โหก็มันเยอะอยู่แล้วแหละ เพราะอะไรรู้ไหม คุณโยมลูกหนอน เพราะว่าไอ้ เออ เขา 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 เขาปล่อยคลิปออกเยอะ มีคนดูเยอะ มันก็จะได้ดอกไม้เยอะอยู่แล้ว อ่า นั่นแหละ มันเป็นลักษณะที่เราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ในเรื่องนั้น <chuckles> เพราะว่า เพราะว่าเราก็อะไรนะ อืม มันเป็นลักษณะ มันไม่ดัน เราบอกแล้ว เราเคยทำแล้ว เราทดลองแล้ว นะ คุณโยมลูกหนอน เราเคยลองแล้ว เคยทดลองแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องนั้น เขา เขาเน้นมาเลยนะ อัตลักษณ์ของเรา เขาเน้นมาในด้านนี้แล้ว เราทั่วไปก็จริง แต่เราทั่วไปในลักษณะของ อ่า เรื่องการศึกษา จริงๆ ที่เราเนี่ย เรา live stream เนี่ย เราเน้นไปเรื่องการศึกษา ที่เราพูดเนี่ยมันเกี่ยวกับการศึกษานะ ทั้งหมดเลย อ่า เพราะฉะนั้นแล้วใน ในส่วนนี้ นะ ในส่วนนี้ทุกท่านอาจจะเข้าใจในส่วนนี้ว่า เอ่อ นี่แหละคือ มันเป็นลักษณะ